ว้าวไปกันไปเลย
ฮะ นั่นมันอะไร
ไม่เคยเห็นเหรอทายโยไงล่ะ
ว้า น่าสนุกจัง ฉันอยากลองขี่มั่งจังเลย
เธออยากจะขี่อย่างนั้นเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไงฉันก็จะขี่
ไม่ได้ไม่ได้ ออกไป ออกไป โว้อะไร
เธออยากจะเปลี่ยนไหมล่ะ
มันดูน่าสนุกจังแฮะแต่ฉันไม่ยอมให้ทายโยหรอก no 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 ออกไป
เฮ้ย ใจร้ายจัง พ่อจ๋า
มีงานทำเยอะแยะเลย
พ่อจ๋า
โอ้โบราม
พ่อจ๋า หนูขอยืมอันนี้แป๊บนึงนะ
โบรามพ่อจ๋าทำงานอยู่นะ
อันนี้ดูดีจัง เสร็จแล้ว ตื่นเต้นจังเลย
มีพัสดุมาส่งแล้วครับ
มาส่งสักที ว้าว มาเปิดกันไหม เรามาต่อกันเถอะ
Good.
ฮะ นี่มันอะไร ฉั ฉันจะทำยังไงกับเจ้านี่ดีนะ อาฮ่า อ๋อมาลึกกึกกึย อ๋อมาลึกกึกกึย ได้เวลาเล่นสไลด์แล้ว
ไปไหนแล้วน่ะ
หนูอยู่นี่เอง ฮะ อะไร
โอ้ฉันก็อยากเล่นสไลด์เหมือนกันนะ
ฮะ ใครอยู่ตรงนั้นกันน่ะ สไลด์ของฉัน ใครเอาของฉันไป ไม่ยกโทษให้แน่ อ๋อมาลึกกึกกึย
ฮะอะไรทายโยฉัน อาอะไรทายโยฉัน
Oh my god.
อ๋อมาลึกกึกกึย
อาอะไรทายโยฉัน
อ๋อมาลึกกึกกึย
Oh no! อาอะไรทายโยฉัน ทายโยฉันเหลือตัวแค่นี้เอง ทายโยฉันเหลือตัวแค่นี้เองบอรัมขอโทษนะ
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นกันอ๋อมาลึกกึกกึย เพียง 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 ว้าว น่าสนุกจัง
ว้าว น่ากลัวจัง อ๋อ รู้สึกเหนื่อยจัง ขอพักเดี๋ยวนึงนะ ฮ่า
คุณลุงโดจีหลับไปแล้ว ตื่นสิคะคุณลุงโดจี
พวกเรามาพบกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ ลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อน
กลับบ้านไปต้องไปดูตัวเองในกระจกแล้วนะ
สวัสด
สวัสีดี วันนี้เจ้าชายมามอบของขวัญกับพวกเรา แล้วให้พวกเราเอาไปใช้เตรียมตัวสำหรับปาร์ตี้ด้วยล่ะ
จริงเหรอเนี่ย
แต่ว่าในกล่องเหล่านี้จะมีหนึ่งกล่องที่ทำให้พวกเธอสวยขึ้น
โอ้โห
อีกกล่องจะมีอะไรต่างไป เลือกมากล่องหนึ่งแล้วมาเสริมสวยตัวเองกันเถอะ
ทาดา วันนี้ฉันจะต้องเต้นรำกับหนึ่งในเจ้าหญิงสักคนในงานเลี้ยงให้ได้เลย รอด้วยสิ เอ้า จะตั้งใจเลือกแล้วนะ
ว้าวว้าวกล่องเครื่องสำอางนี่นา ฉันจะต้องสวยมากกว่าเดิมแน่ๆ
หรืออาจจะไม่มีใครได้ไป เป่ายิงฉุบ
ว้า ฉันชนะ เอาอันนี้ ฉันจะเอาอันนี้กลับบ้านให้ได้
หนึ่งสองสาม
ทาดา
โอ้
โอ้โห โอ้โห มันคือโดนัทนี่นา ฉันเลือกอันที่ถูกต้องแล้วต้องทำยังไงถึงจะสวยกว่าตัวเองตอนนี้ได้ล่ะ
ยังต้องทำอีกหลายๆทางน่าดูเลยแหละนะ
แต่ว่าแบบนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกนะ
เธอกินแต่แบบนี้เดี๋ยวก็อ้วนหรอกเธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงตัวอ้วนๆในระหว่างที่ฉันนั้นกลายเป็นเจ้าหญิงสุดสวย
ว้าว
ฉันมีลิปกลอสด้วยล่ะทั้งหมดนี่เลยล่ะทาลิปสีนี้เพื่อเพิ่มสีสันให้ริมฝีปากด้านบนของฉันซะ อันนี้มันอย่างนี้ไง เจ้าชายจะต้องชอบสีชมพูแน่ๆเลยสีชมพูถ้างั้นฉันจะทาปากด้านล่างเป็นสีชมพู
ว้าวสวยนะเนี่ย
ฉันลองทาลิปแบบ
<laughs>
two-tone ดูเจ้าชายจะต้องชอบให้แต่งหน้าแบบนี้มากๆแน่ๆเลย
อย่างน้อยก็ริมฝีปากชุ่มชื้นแหละนะ
โอ้ดูน่ากินจังเลย
เอ้าเรามาเปิดกล่องอื่นกันต่อดีกว่า
ไปต่อเร็วๆเข้า
ติ้งตองทาดา
이게 아까 좋은 거 나왔지? 난 이거 그럼.
หนึ่งสองสาม
ว้าว ไอศครีมอย่างนั้นเหรอ
ไอศกรีมเหรอ
นี่มันกล่องเครื่องสำอางนี่นา ถ้างั้นดูเหมือนว่าฉันจะได้ของกินจริงๆแล้วแหละของกินละคนไอติมจริงๆเลย
สควิชชี่สวิช <laughs>
อ่ะนี่มันอะไรนี่สวิตชี่นี่นะอะไรกันเนี่ย
เจ้าหญิงสีเหลืองอย่างฉันใช้สีเหลืองแล้วกัน
โอ้มีประกายด้วยแฮะ
โอ้ว้าวฉันก็อยากมีประกายบนแก้มด้วยอ่ะโอ้ว้าวดูสวยขึ้นมากเลยล่ะว้าวสุดยอดเธอสวยจังเลย
เอ้าของขวัญมาแล้วเจ้าค่ะเอ้าถ้าอย่างนั้นเป่ายิงฉุบ
งั้นครั้งนี้เลือกอันนี้
งั้นเหรอฉันว่าของขวัญฉันดีกว่านะละมั้ง
สองสาม สาม
ทาดา ฮะนี่มัน
ว้าว
ว้าว
กล่องเครื่องสำอางนี่
ว้าวสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เหมือนเค้กแต่เป็นเครื่องสำอางสุดยอดไปเลยล่ะโบรำนี่ไงล่ะดูนี่ดูน่ากินใช่ไหมล่ะเธอเอาไปเลย
เธออยากเปลี่ยนงั้นเหรอโทษนะ
โบรำต้องการลิปกลอสอันนั้นนี่นามันดูเหมาะกับเธอมากๆเลยนะ
เค้กนี่ดูน่ากินก็จริงแต่ว่าถ้าฉันกินหมดนี่แล้วจะต้องอ้วนแน่ๆเลยพออ้วนแล้วเจ้าชายก็จะ
ฉันว่าถ้าเธอกินมันปากเธอจะต้องไม่สวยแน่ๆเลย <laughs> นี่เธอเพิ่งทาลิปมาอย่างเดียวเองนะเจ้าหญิง
ฉันจะไม่กิน ฉันจะไม่กินเค้กอันนี้ ถ้าฉันอ้วนขึ้นมา เจ้าชายจะต้องไม่ชอบฉันแน่ๆเลย ฉันกินมันไม่ได้หรอก ฉันจะไม่กินมัน
แต่หน้าคุณเธอเต็มไปด้วยเค้กแล้วนะ อ้าว ตอนนี้พวกเราเหลือของขวัญแค่กล่องสุดท้ายกันแล้วนะ
เปิดเลยขอร้องละ
ทาดา
อะไรน่ะ
อันสุดท้ายแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าฉันเพิ่งทาแค่ลิปมาเองนะ
ทามาแต่ก็นะ ดูเหมือนลิปเธอจะหายไปแล้วล่ะ เอ้า ถ้าอย่างนั้น เป่ายิงฉุบ
ชนะแล้ว จะต้องเอาอันที่ดีๆให้ได้เลย อันนี้ อันนี้ อันนี้
โอ้
ฉัน อันนี้
หนึ่ง สอง สาม
ซ้ำ
ทาดา
ทาดา
โอ้
เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง
ทั้งสองอันเหมือนลูกกวาดเลยนี่
เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง
ว้าว วิงวับ วิงวับ
วันนี้ฉันคงหมดหนทางจะสวยแล้วล่ะเพื่อนๆ
แถมออกไปพร้อมน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอีก <laughs> ว้าว สวยจริงๆเลยนะ วิงวับ วิงวับมากๆ
เออ นี่เจ้าหญิงโบรัม ฉันขอ ขอ glitter ให้ฉันสักหน่อยจะได้ไหมขอบคุณนะ
เอาไปเลยสิ
เธอช่างใจดีจริงๆเลย
ถอดแว่นออกก่อนสิ
อ่ะเธอจะทาทั้งอย่างนั้นเลยก็ได้นะ แว่นไม่มีเลนส์ โอ้ สวยไหม
สวย
สวยงั้นเหรอ เธอว่าวันนี้เจ้าชายจะมาเต้นรำกับฉันบ้างไหมนะ ฉันด้วย
พวกเธอใช้อันเดียวกันแต่งแน่นะ
วันนี้ก็ฉันใช่ไหม
ไม่ใช่นะ วันนี้ฉันต่างหาก วันนี้กับเจ้าหญิงผมบลอนด์ฉัน
เธอเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ฉันเห็นหนวดเธอนะ
ไม่ใช่นะ เจ้าชายมานี่แล้ว เจ้าชายล่ะโปรดเลือกเลยเจ้าค่ะ
วันนี้คนที่เลือกคือ แน่นอนว่า เจ้าหญิงโบรัม
แต่ฉันอยากไปงานเลี้ยงด้วยนี่นา
ถ้าอย่างนั้นก็มาด้วยกันกับฉันสิ
โอ้ว้าว
แต่ดูได้อย่างเดียวนะ
เธอบอกให้ดูเธออย่างเดียว ดูอย่างเดียว
ไปกัน
แต่ถ้าได้ไปงานเลี้ยงก็ไม่เป็นไร ดูได้อย่างเดียวก็จะไป
ขอให้สนุกนะพวกเธอ สวัสดี
สวัสดี
Goodbye.